สวัสดีครับ ผมชื่อนายชัยชาญจำมันสิริครับ ก็ชื่อเล่นชื่อฮ่องเต้ ตอนนี้ก็อายุ สิบแปด ปี ก็ จะมาบอกเรื่องประสบการณ์การสอบความถนัดแพทย์ของมหาวิทยาลัยรังสิต แล้วก็สัมภาษณ์ของมหาวิทยาลัยรังสิตด้วยครับ คำถามเรื่องถนัดแพทย์ เท่าที่ผมจำไม่ผิดไอ้ส่วนของส่วนของจริยธรรมทางการแพทย์ก็จะมีประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ข้อ ส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของสัมภาษณ์ แล้วก็เขาจะมีคำถามสองอัน เป็นเป็นคำถามสองก็คำถามแรกก็มีคำว่าโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นจากอะไร บอกว่ามันต้นกำเนิดมาจากที่ไหน ผมก็ตอบไปว่าคิดว่ามาจากเมืองอู่ฮั่นประเทศจีนส่วนคำถามที่สองก็ก็จะถามมาว่าถ้าคุณเป็นแพทย์เก่งมากๆ แล้วคุณมีผู้ป่วยคนหนึ่งมีแผลติดเชื้อ แล้วญาติคนแล้วญาติผู้ป่วยก็จะฟ้อง คุณตอนนั้นคุณก็จะทำยังไง ผมก็ตอบเขาไปว่าอย่างแรกที่ควรทำก็คือแสดงความรับผิดชอบและแสดงความเสียใจไปก่อน จากนั้นผมก็พูดเสริมไปว่า ผมคิดว่าการสื่อสารกับผู้ป่วยแต่เนิ่นๆนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ควรบอกกับผู้ป่วยว่าการรักษานี้นั้นมีความเสี่ยงอะไรโรคที่คุณเป็นนั้นมีความเสี่ยงอะไรบ้าง ก็นั้นก็ รู้สึกโล่งเหมือนเลยว่าเหมือนเหมือนเหมือนปลงว่าพรุ่งนี้ก็ประกาศแล้วล่ะได้ไม่ได้ก็ว่ากันไป แต่ว่าแต่จริงคือแบบแล้วกูจะได้ไหมวะกูกูเช็คทุกสิบกูเช็คทุกห้านาทีทุกสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจ
ผมก็ติดตัวจริงพร้อมกับน้องชายครับผมตอนนั้นก็ไปดูหอกันเถอะ ก็จากที่เรียนกับสถาบันมา ผมคิดว่าข้อสอบ เอ็ม เอ็ม ไอ กับคำถามแพทย์ของที่นี่ช่วยผมไว้เยอะ แล้วก็พวกคำถามความรู้รอบตัวใน part ของความถนัดแพทย์ ผมคิดว่าออกข้อสอบตรงกับตรงกับของจริงเลย แล้วก็รวมรวมถึงคำถามจริยธรรมได้ผมคิดว่าผมผมผมก็ไปดูมาแล้วก็เหมือนจริงเลย ก็มาจำลองสอบสัมภาษณ์ที่นี่ก็ก็สามครั้งเลย ก็รู้สึกก็ได้รู้ว่าตัวเองนั้นพลาดในจุดไหน ควรวางตัวยังไงเพิ่มแล้วก็แล้วก็มีจุดอ่อนตรงไหนบ้าง
สามสองหนึ่งครับ
ได้จริงติดจริงต้อง MST MED ครับ เฮ้